แตไวตอนเช้าทุกคนอ้ตอนอินหมอกโคตรลงหลายเลยวะลย่ะไก่สิได้แปดโมงอะทุกคนหมอกโคตรลงหลายตื่นสาวมามเพ้นนี่อย่างเลยเหมอกโคตรเกินมอนี่แห้งหนักกว่าแต่ละมืออีกทุกคนจนว่โอ้แต่ว่ามอนี่แดดออกไวแดดออกไวแต่น้ำหมอกก็คืออย่างเห็นนี่แหละโคตรหลายจนแลกเพ็นอย่างเลยวไ,ไงต้นไหนอยู่ไกลๆเขาแลกยังไม่เห็นวู้นี่นี่ กีนไปคือจังควันไฟท,ทั้งทั้งที่มันแม่น้ำหมอกหนาวกันหนาวตอนนี้ยังมาทันล้างหนา้าใจย,ยังห่างก็ปล่อยตัวควายไหลเหมือนเหนือมันมากินหญ้าอยู่เหนือบรรยากาศตอนสารน้ำหมอกโคตรไหลนะอยู่บ้านใจหนาววะยังมาแต่นุ่งทรงเส,สียเงาเนี่ยก็เลยหนาวมื้อนี้อาจจะได้เข้าในเมืองนี่โอ้ดอกบีบเหลือมดอกเลี้ยว มีดักสีเหลือดักแล้วไอ้กุ้งบุญธรรมกษิติกินดักสุดักปีบแล้วมีทุกคนดักปีบเหล่องดอกกับดอกปีบทองอ่ะไอ้กุ้งบุญธรรมกษิติกินสุดักปีบใช่ไหมน้ำหมอกเหงาบางกลางหน้าไม่เห็นอยังเลยนตุ่มูตุ่มูกับปล่อยมือสาวนีน่ออกหาก,กินอย่งสิ่ไรตกแรงอ่ะก็กลับมาคือเก้าไอ้กุ้งบุญธรมันก็จะเกิดลูกแล้วล่ะมึงส่งมันนี่หนาว ีปล่อยตุกไก่ออกจากลก็ก่อนพอเพราะเอาเกลืออยู่ในโลกเลยมุนิเอาอาหารให้อยู่ในโลกเลยตุ๊เป็ดมุนีิไข่ทั้งหมดสี่น่วยไอ้ตุกตุ๊บตุเป็ดนั่กินผมว่าถ้าเอาไว้เด้ออันนี้แรงเกลือมื่อ ขนมือเกลือมันผมว่าถ้าเชิมมันก่อนชิมพวกมือเกลือมือต่อไปเด้เพราะว่าเาบผมนว่าจะมีขนมเกลือตลอดเลย้อาแล้วพอแล้วไปกินมือแรงต่อเอาไว้ก่อนเมื่อชีได้ล้างหนาแล้วก็กลับบ้านมืงอาจจะได้เข้าในเมืองไปเราหาสื่อเครื่องใส้เครื่องใส้อย่างกําหมดแล้วถ่ายคลิปกับบุญถ่ายอย่างกําหมดหน้าแห้ง หนาไปกับไก่แหมครัเาเกลือเมื่อตะเดล่าจั์ปล่อยเอาเอาเขาไก่เกลือเขาตะเป็ดกเกลือหำเ,เกลือแกบเกลือหำโอ้หมอกก็แทนเป็นหวานขึ้นไอ้เทิงก็บระหยัดขึ้นมันเย็นนะโอ้โหเย็นตีเลยน้ำหมอกเต็มเลยแถวนี้นะน ทางไหนแสงแดดออกกันเลยเป็นสีแดงจทุกคนเหมืองหนองปลาเนี่ยเอาตุบเป็ดผาก,กันลงกินหาก,กินมันี่น,นั่นหนาวกันหนาวแต่และดูนี่มันตุบเป็ดมันยำห่อนของตุบเป็ดแต่เทามันยำหนาวตุบเป็ดมันยำห้อน,น,อนตื่นเช้ามาตุบเป็ดก็ลงอาบนา้ำโอ้ยหนาวเย็นตีแนง เรวจะล้างหน้าเสร็จทำให้ยันเลาไปในเมืองแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอจบสำเนียงแล้วบายบาย